The Ravenous Legion has arrived!
มาเอาละค่ะสวัสดีเอาละค่ะสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมานหมาน Family นะคะอัดคลิปใหม่ดีกว่าวะ โอ้ยตามเมื่อกี้โคตรหัวร้อนเลย
I feel alive.
หัวร้อนเพราะว่า อะไรหัวร้อนเพราะว่าทีนี้มันไม่ออกของครับ
โชคชะตาที่กำลังรอเจ้า
โอ้ เอ้ยเนาะ เอาเอามากันกล้าไปดีกว่า อือหือแบบนี้เอาอเลเตอร์มาดีกว่ามั้ง มีแต่ตัวพิวๆ มีแต่ตัวพิวๆ แล้วกูมาเขาไม่โหลดอะไรเงี้ยนะ มาหลอดเน็ตไม่ดีหรือยังไง เล่นมากันกล้าที่ว่าพลิกแรง
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
แต่ละเส้นทางที่เราเลือกเดิน ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
ได้เลยโจมตี ทูเลน ถอย
เลมอนโคตรนัว
สมองมีชัยเหนือพละกำ
นัวอะไรกันอ่ะนัวอะไรกัน เฮ้ยไม่ตาย
You have ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาไป
Double kill. ดีมาก
มันแรงจริงนะ เห็นไหมล่ะว่าแรง แนะนำให้เล่นมากันก้าค่ะทุกคน มากันก้าแรงมาก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Healing Mark
คิดก่อนทำเสมอ
Healing เหมือน Free Fire ว่ะ Healing
ชอบแย่ชอบเกาชอบแย่ ชอบแกล้ง
เฮ้ย มาลอด
ถอย
เจอชาลอตอีกแล้ว
โอกาสผิดพลาดงั้นเหรอ
ถอย
สำหรับข้า
ไหวไหมน่ะ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
อุ๊ย อุ๊ย นาคอสมา
เหมือนว่าจะไม่ขาด
เดี๋ยวเราไปช่วยก่อน
ฮายาเตะ
อุ๊ย เออ
An ally has been defeated.
เอ้ยนี่
Ally has been defeated.
เอา เอาเอาอย่างนี้เหรอ
อีกเดี๋ยวก็จะรู้สึก
You have been defeated. An ally has been defeated.
แตก
You have defeated an enemy. ฝากดูแลป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี ระวังพุ่มไม้ด้วย
ระวังนะ
ความโกลาหล
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ที่แท้จริง
Slayer has been defeated.
กำอะไรวะเนี่ย อุ้ยแรง
รวมตัว
ลงไปในหลอดเลือด
You have defeated an enemy.
เอาปลาทุเรียน
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว เลือดเหลือน้อยแล้ว
แหม นึกว่าจะเอานะทุเรียนอะ เอ้ยแต่เราไม่เอาอนาคตนะ
สมองไม่ใช่
An ally has been defeated.
ถอย
เอ้ย มาลอด เออ
An enemy has been defeated.
เกือบแตก แต่ว่าน่าจะแตกเดี๋ยวอนาคตจะ เสี่ยวนาคต ชาลอตไหวไหมเนี่ย
ก่อนทำเสมอ
อะไรทุเรียนเอาวะล่ะ
An ally has been defeated. ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ตายเหรอทุเรน
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
โอ้
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไม่ตายอีก
โอกาสผิดพลาดงั้นเหรอ ไม่ใช่สำหรับข้า
มันไม่ตายได้ยังไงอ่ะ
ถอย ได้เลย
ไม่รู้อ่ะ เฮ้ย ไม่ตาย ไม่ตาย
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
โอ้ยเบื่อไอ้พวกผิว
ถอย
เฮ้ย
Tower has been destroyed.
ชาลอต
Enemy ultimate.
ตายกูแพ้อีกแล้วใช่ไหมฉันแพ้อีกแล้วเหรอเนี่ย ไม่เอาดิ ไม่แพ้ดิ เบื่อทุเรียนผิวไหวว่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เออ จะไปทางไหนดีวะ เลนนั้นก็โดนกด
An ally has been defeated. Enemy double kill.
ทีมทีม
ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ทีมแจกจัดจัด
An ally has been defeated.
แพ้ก็แพ้ แพ้ก็แพ้ไป ไม่สนแล้ว ไม่ใช่หมดแรงนี่
สมองมีชัย
ไม่ใช่แรงแคร์
เหนือพละกำลัง อีกเดี๋ยวก็จะรู้สึก
มันไม่ตาย โอ้โหยมากันกล้ากำลังจะหัวร้อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
Dragon has been defeated. ไม่ใช่สำหรับข้า
ทีมเรามาเหมือนทีมแรงโกอะ
แก่คนที่มีสารต้องแก่
Enemy onslaught.
จ๋าจ้ะ
มาหลอดไม่ไหวหรอก
ถอย
โอ้ยเนาะ
Enemy ultimate.
ยอมแพ้มั่งเลย
Enemy double kill.
ไม่ไหวกันอีก
เฮ้ยอร่อย
ได้เลยระวังพุ่มไม้ด้วย
เออทำไมไม่รู้แหละ
ฝั่งข้ามแรงกอเลียสค่ะทุกคน
คิดก่อนทำเสมอ
ไปกอแล้วก็ซูพีมอะแล้วไม่ก็คอนอะเมื่อกี้ก็เจอซูพีมไปทีนึงแล้ว
มังกรที
ซูแรงแรงซูโลมก็ไม่ออกของโลมเว้ย
กินหมดเลย
ดีดี ชีวิต
สัญญา
ไม่ตาย
รวมตัวเตรียมบวก
โอ้ย มันมีแต่ตัวออกอะหนีอะ
An ally has been defeated.
แต่ตัวหลบหนี
Enemy onslaught. An enemy has been defeated.
ช่วยด้วย
Enemy double kill.
Your tower has been destroyed.
นาคอสไม่ตายได้ยังไง
Enemy dominating. Enemy dominating.
ขอโทษด้วย
โอ้ยทีม ทีม
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้ย มันก็ตายกันเยอะกันแยะเหลือเกิ
ศัตรูเวทป่าเราแล้ว
น เหมือนมันไม่ใช่แรงคอนอะ บอทเล่นแหละ สงสัยไปซื้อไอดีมาเล่น ก็ไม่อยากจะบอกหรอกว่าซื้อว่าซื้อไอดีมาเล่นน่ะ ฝั่งเนี้ย ฝั่งเราอะ
โอ้ยเหลือนิดนึงจะเบียดเบียนคนแก่ไปถึงไหนออม
แต่คือแบบ เล่นอะไรเนี่ย
ฮะ
คือพลังที่แท้จริง
โอ้ยตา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 ย
พอแล้ว
เล่นอะไรกันวะ
Been destroyed. Enemy ultimate.
Dragon and Slayer have
โคตรแจกกันเลยอะ แบกไม่ไหวหรอก
ถูกส่งออกไปแล้ว ป้อมในของเรา
An enemy has been defeated.
ถูกโจมตี
You have been defeated.
ขอโทษด้วย
Enemy legendary. Enemy double kill. Shut down.
ไม่มาก็ลง
ฉันแบกไม่ได้หรอกเว้ยทุกคน
ไม่มาก็เก็บเตรียมของ
แรงเกิน
เก็บตังค์
ไม่มีใครช่วยแบกทีมได้เลย
Your tower has been destroyed.
เล่นเหมือนคนแรงโก ไม่คอนโกอย่างเดียวเลย
อย่าหวัง
ฉันว่าซื้อไอดีมา ไม่ซื้อไอดีมามันก็
ง่ายนะ
คือฝีมือมันแบบ จะเจตนาแจกหรือจะโยนเกมใช่ปะโยนก็ไม่ต้องเล่นดิ
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ทำไมเวลาอัดคลิปทีไรต้องมามั่งแพ้ด้วยทำไมพออัดคลิปต้องแพ้ด้วยวะ
พลาดงั้น
ไม่เข้าใจอ่ะ พออัดคลิปปุ๊บมันแพ้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแรงอันนี้เฮียเตะแรงกว่าเราอีก บอกเลยว่าเฮียเตะแรงมาก
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เฮียเตะแรงกว่าใครเลยเว้ยทุกคน ฝั่งนั้น damage จัดจ้านแต่ฝั่งเราอ่ะไม่มีใคร damage แบบช่วยแบบหนุนหนุนทีมได้เลยอ่ะ มาหลอดเออตาย
An ally has been defeated. Enemy double kill.
แพ้ก็คือแพ้
Dark Slayer has been defeated. Enemy triple kill.
โคตร เกมเลยโอ๊ย
Shut down.
จะรู้สึก
เจ็มจนจริงๆ ยังไงเราก็เก็บฝั่งนั้นไม่ได้หรอก
ออมออกไป
โคตรแจกแต่ละตัว
เหมือนว่าจะมีข่าวดีนะ
ป้อมในของเรา
ไปเรื่องมาก
ถูกโจมตี
เออ
Enemy legendary. Shut down.
ไปรีบมาไปทางนี้
โอ้ไม่ไหว
กลับไปกันบ้านก่อน
Shut down.
ตบไปซะอีกหา
ป้อมในของเราถูกโจมตี
จะมาล่อกินฉันเหรอฉันเป็นแมวนะเว้ย นี่ไงชัดตาไปหนึ่งศพ มาอีกไหมล่ะ
Enemy legendary.
ชัดจะชัดหอย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
ชัด
อะไรของไอ้โอมมันวะ
Enemy triple kill.
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
อีกเดี๋ยวก็จะรู้สึก
อืมเฮเตะมา
โอมอย่ามาเดิน
ป้อมในของเราถูกโจมตี
บังนะ เดี๋ยวเอ็งโดนยายตีอีกนะ
โอ้ โห
เดิน ล้วนมีจุดหมายเดียวกัน
พี่จะพี่ก็ทำไม
โอ้ยทีมแจกอย่างนี้ไม่อยากเล่นด้วยเลยเว้ย
ป้อมในของเราถูกโจมตี
โอ้โห เอาปะล่ะเฮเตะ เอาไหมล่ะไม่ไม่กล้าเดใช่ไหม เอาปะล่ะ เฮ้ย
Ally has been defeated. Enemy double kill.
โอ้โหทีม
Enemy triple kill.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
อู้ชัดดาว
ขอโทษด้วย
Your tower has been destroyed.
ทีม โง่อย่างนี้ก็ไม่อยากจะเล่นด้วยละ ทีมดีดีจริง
กำลังถูกโจมตี
แพ้ไปเถอะ โคตรแจกอะ
Double kill.
โคตรแจกอะแจกจนแบบแจกจนมากันก้าคนเนี่ยมันเล่นไม่ไหวอะ แบกแล้วค่ะ มากันก้าทำดีที่สุดแล้วแบกสุดๆแบกให้ตายยังไงมันก็แพ้อยู่ดีในเมื่อทีมมันแจกมันไม่สามัคคีกันอย่างนั้นอะ งั้นก็ยังไงก็ไม่ชนะหรอก ห้าวีห้ามันเน้นความสามัคคีแล้วทีมคือแบบเจตนาจงแจกแจกแจกไปอะ แล้วคิดเหรอว่าเราจะทำว่าเราจะแบบ สู้ไหวอะ อ๋อโหสูพีมบอกแล้วไงว่าแรงสูพีม บุญบอกเลยว่ามันแรงสูพีมกัน สูไม่สูพีมก็โอเวอร์หรอคอนเนี่ย เชื่อยังเนี่ยเชื่อแล้ว โหดมาก ถ้าเป็นแรงถ้าขนาดในขนาดในหมวดธรรมดายังตึงขนาดนี้ในแรงก็ยังตึงเลย โอ้โหทีได้เม็ดส้ม หมดแรงอู้หูกอเรียสเออสกอเรียสอิมพอร์ทัน มันจะไม่เก่งได้ยังไง ฝั่งเราโคตร ไม่อยากตอบ คือ เฮ้ย ลบห้าไปเลย ลบห้าไป รำคาญ ไม่ช่วยอะไรเลยซิว รายงานทีมเลยค่ะ แรงโอเวอร์ล่ะคอนเล่นได้แค่นี้ใช่ไหม คอนแรงคอนโคตรเละแรงคอนเล่นได้แค่นี้สภาพอะค่ะทุกคนสภาพสภาพ อดีตซูพีมปัจจุบันอยู่แรงคอนสภาพ สภาพอะสภาพเลย แต่ยีน่าแรงโอ้โห อีพอทันคอนเลยอะ อามีนะเออซูเปอร์แมนเม็ดส้ม โอ้ยฝั่งเราเล่นกังเหลือเกิน โอ้โหหลอกคอน ฝั่งเราซูพีมหนึ่งคนแต่เล่นไม่ได้เรื่อง ถามว่าเราเล่นเก่งไหมเราไม่ได้เก่งหรอกแต่เราก็พอเล่นแบบแบบทีมได้แต่เนี่ยมันไม่มันเกินไปอ่ะ โอ้หรอคนเล่นดี ชื่นชมฝั่งข้ามเลยนะคะว่าเล่นดีมากไม่เหมือนทีมตรู ซูพีมเล่นสมนะอันเนี้ยเออหูซูพีม ไม่เหมือนฝั่งเราแล้วฝั่งเรามีคนแรงซูพีมนะหนึ่งคน มีคนแรงอดีตซูพีมก็คือเนี่ย คือไฮเตะแต่เล่นคือแบบเจตนาแจกตายเก้าถึงมันจะไม่ใช่แรงถึงมันจะไม่ใช่หมวดแรงแต่เราก็ไม่อยากจะให้ใครแจกอยากชนะไหมล่ะก็อยากชนะเออใครๆก็อยากชนะ เนี่ยสภาพ จบ สภาพทีม แบกให้ตายยังไงมันก็ไม่ชนะหรอกเล่นอย่างเงี้ย โคตรแจกอ่ะ ใครจะไปแบกไหววะ ถามจริงว่าใครจะแบกไหว โอเคค่ะไปแล้วค่ะทุกคนเสียอารมณ์มากเลยไหมเนี่ยไปแล้วบ๊ายบายใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะเสียอารมณ์มากๆตอนนี้